การชกของคู่ก้องธรณีกับโรมันเนี่ยไม่ทราบว่าความรู้สึกของเฮียเนี่ย มีความรู้สึก
ตามไปทำข่าวทางพัทยาเมื่อสองวันนี้ ผมดูการฟิตซ้อมเขาดี และร่างกายดีสายตาดีอะไรดีหมด ผมว่าการต่อยครั้งนี้นะฮะผมมีความมั่นใจถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราชนะนะฮะ คู่ต่อสู้ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคือไม่มีหมัดสั่งหรืออะไรก็ต่อยเรื่อยๆของเราก็แข็งแกร่งดีร่างกายดีสายตาดีหัวใจดีผมคิดว่าชนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ว่าไม่ทราบว่าในการชกครั้งนี้จะมีการน็อกหรือว่าชนะคะแนนยังไงครับ
น็อกถ้าผมวิจารณ์แล้วเราจะเป็นฝ่ายน็อกเขามากกว่าเพราะน้ำหนักหมัดของเราพอใช้ได้ คือว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย สำหรับหมัดเขาผมมองดูแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับที่คู่ต่อสู้ที่ถ่ายมาทั้งเทปให้ดูแล้วไม่หนักแต่ต่อยเรื่อยๆแต่ของเราหมักหมักมีมีดีกว่าเขา